สวัสดีครับน้องเพลงพิณครับ น้องเพลงพิณโอเคไหมคะ โอเค น้องเพลงพิณตอนนี้กำลังน้องกำลังหัดคำว่าโอเคแต่ว่าตอนนี้ตกหลุมอยู่ตอนนี้ห้องกระตือนเพลงพิณโอเคไหม เพลงพิณโอเคไหม โอเค ว้าเก่งจังเลยน้องเพลงพิณสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี หน่อยจ้าน้องเพลงพิณใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
จ้า โอ้ยเปลี่ยนเบิร์ดสุขวบเหรอพี่น้องเอ้ยโอเคไหมคะ
เจ
โอเค โอเคมากๆไหม
เจ
โอเค เออใครชื่อเพลงพิณยกมือขึ้นหน่อยค่ะโอเคสวัสดีค่ะทำยังไงน้องเพลงพิณจุจ้าจ้าจ้าก่อนจ้าจ้าน้องเพลงพิณสวัสดีค่ะ เป็นหาวลายพี่น้องตอนนี้ไม่โดนกำลังลง ลงไปกินก๋วยจั๊บอยู่น้องเพลงพิณผลคือลูกเก่งกับพนันน้องเพลงต้องการนอนตื่นเพลงพิณใช่ไหมจ๊ะ เพลงพิณใช่ไหม
จ้า
โอเค โอเคไหมคะนี่ เพลงพิณโอเคไหม โอเคยัง โอเคยัง
เจ
โอเค เก่งครับเลยเหมือนโอ้เขาสังเวียนนักมวยแล้ววะเนี่ย โอเคไหมคะเนี่ย โอเค แต่งตัวมาแม่นูนปานพาราโกดเต้นให้พอบ้างไหมพอสิไปงานวันนี้พ่อเบกกับแม่นุ่นจะไปงานห้าวันครับติดๆเลย เดี๋ยวแล้วมันเป็นก็จะอยู่กับย่าย่าย่าสวยกับย่าหนอมวันนี้ อืมส่วนเอาย่างย่างเฮ้ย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 เมืองเนี่ยคน โอ้ยเอาเออคดีได้ส่งอ่ะเออเอา อืม โอเคไหมนี่ โอเค น้องเพพินใช่ไหมจ๊ะ น้องเพพินบอจ้า น้องเพพินบอจ้า เพพิน เพพินอยู่บ่จ้า เพพินบอจ้าเพพินบอจ้า กำลังเห็นอีกอย่างน้องเพพิน มาหนีมาไว้มาหนีกันไว้ มาหาปอปอกันไว้ เพพิน น้องเพพินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีพี่เอซีก่อนสวัสดีค่ะ เฮ้ยสวัสดีค่ะน้องเพพินใช่ไหมจ๊ะ น้องเพพินบอจ้านี่จ้าน้องน้องเพพินบอจ้า โอเคยัง โอเคยัง โอเคยังโอเคยัง โอเคยังก่อน อ่าไฮไฟไฮไฟไฮไฟ ไฮไฟก่อนไฮไฟก่อนโอ้ยสิริโอเคยัง โอเค ไฮไฟไฮไฟไฮไฟกับพ่อก่อนไฮไฟก่อนไฮไฟก่อนโอเค ไฮไฟอีกไฮไฟอีกไฮไฟอีกก่อน โอ้ยตกหลุมเลยพี่น้องครับตกหลุมอากาศ ขึ้นได้ป่ะนะ ขึ้นมาได้อยู่บ่ เอาขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเลย อืมเก่งบายบายก่อนบายบายก่อนบาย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 ก่อนพ่อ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 จะไปทำงานแล้วจ้า เจพี่บายบายก่อนลูกบายบายก่อน บายโอ้ยจะเป็นว่าง่ายลูกกันบายก่อน บาย เอานอนนอนซะสันเนาะ